เจอิวนับพันคนนะคะร่วมอัญเชิญกระทงเจ องค์กิ่วอ้วงฮุกโจสู่แม่น้ำจันทบุรีณท่าน้ำวัดจันทนารามพร้อมเชิญดวงวิญญาณไร้ญาติขาดมิตรทั้ง 36 จำพวก สู่บ้วนเห่งเจตัวและแม่หงีเจตัวในการร่วมประเพณีทิ้งกระจาดโดยมีเจอิ๋วร่วมเวียนเทียนคึกคักค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวานนี้มีเหล่าเจอิ๋วนับพันคนร่วมพิธีอัญเชิญกระทงเจ องค์กิ่วอ้วงฮุกโจสู่แม่น้ำจันทบุรีนำโดยนายทรงยศเสือสกุลประธานบ้วนเฮงเจตัวพร้อมคณะกรรมการบริหารปี 2555 ถึง 2557 และนายชาญชัยคงคติกำจรประธานแม่หงีเจตัวพร้อมคณะกรรมการบริหารร่วมนำเหล่าเจอิ๋วอัญเชิญกระทงเจที่ถูกประดับไฟและตกแต่งอย่างสวยงามเนื่องในวันก้าวบ๊วยชิงฉิกยิกเทศกาลถือศีลกินเจประเพณีโบราณเทิดพระเกียรติพ่อหลวงทำความดีเพื่อพ่อถวายราชสักการะแด่พ่อหลวงของเราโดยจังหวัดจันทบุรีได้จัดขึ้นจำนวน 9 วัน 9 คืนระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 2 ตุลาคม 2557 เมื่อขบวนอัญเชิญกระทงองค์กิ่วอ้วงฮุกโจ้มาถึงริมแม่น้ำจันทบุรีบริเวณเชิงสะพานวัดจันทนารามคณะสงฆ์อนามิกายวัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีได้นำคณะกรรมการบริหารบ้วนเฮงเจตัวเมงหงีเจตัวคณะกรรมการสี่สันเจ้าและเจอิวณพันคนรวมสวดมนต์อัญเชิญพญายมบาลพญายมราชพระเขี้ยวแก้วเสด็จมารับเครื่องถวายเครื่องสังเวยและไทยธรรมบูชา พร้อมร่วมกันน้อมจิตน้อมใจเชิญสัมภเวสีวิญญาณไร้ญาติทั้ง 36 จำพวกเป็นทางอากาศ 12 จำพวกทางน้ำ 12 จำพวกและทางบก 12 จำพวกให้มารับไทยทานทิ้งกระจาดณบ้วนแห่งเจตัววัดเขตนาบุญญารามและเม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีซึ่งตามความเชื่อจะนำมาซึ่งบุญกุศลความสุขความสำเร็จแก่เหล่าเจอิวที่เข้าร่วมประกอบพิธีจากนั้นได้ร่วมกันอัญเชิญกระทงเจองค์กิ่วอ้วงฮุกโจสู่แม่น้ำจันทบุรีเพื่อเป็นการขอขมาแม่น้ำและลอยทุกข์ลอยโศกนำมาซึ่งความโชคดี จากนั้นเวลา 21:30 น.ที่บนแห่งเจตัววัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีคณะสงฆ์อนามิกายได้เหล่าเจอิวหลายร้อยคนเข้าร่วมพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันก้าวบ๊วยชิกฉิกยิกโดยมีนายทรงยุทธเสือสกุลประธานบ้วนแห่งเจตัวพร้อมคณะกรรมการบริหารประจำปี 2555 ถึง 2557 คณะกรรมการบริหารสี่สันเจ้าและเจอิ๋วหลายร้อยคนรวมสวดมนต์บูชาองค์เต้าเล่าง่วนกุงองค์กิ่วอ้วงฮุกโจ องค์น้ำซิงแชกุงและองค์บักเต้าแชกุงและร่วมกันเวียนเทียนบูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ารอบอุโบสถวัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีจำนวน 3 รอบพร้อมตั้งสมาธิทำจิตใจให้บริสุทธิ์เนื่องในเทศกาลถือศีลกินเจจังหวัดจันทบุรี และที่เม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูหลังจากที่ได้ร่วมทำพิธีลอยกระทงปล่อยสัตว์พร้อมกับบ้วนเหงเจตัวณแม่น้ำจันทบุรีพร้อมทั้งเชิญวิญญาณไร้ญาติ 36 จำพวกไปอนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศลในพิธีทายทานทิ้งกระจาดเสร็จแล้วนายชันชัยคงคติกำจรประธานคณะกรรมการเม่งหงีเจตัวได้นำคณะกรรมการและเหล่าเจอิ้วกลับมาร่วมเวียนธูปเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งสวดบูชาองค์กิ่วอ้วงฮุกโจ้วและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์โดยมีพระสงฆ์อนามิกายจากวัดโลกานุเคราะห์กรุงเทพมหานครเป็นผู้ทำพิธีค่ะ